เทรนด์การถ่ายภาพแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เป็นเทรนด์ที่ได้รับความนิยมเป็นวงกว้างขึ้น ตั้งแต่ Facebook เปิดตัวฟีเจอร์ให้สามารถอัปโหลดภาพชนิดนี้ลงไปบนแพลตฟอร์มได้ และหากคุณผู้ชมอยากจะมีอุปกรณ์เก๋ๆใช้งานง่าย ถ่ายภาพ สามร้อยหกสิบ องศาแชร์กับเขาบ้าง มาลองดู gadget ชิ้นนี้กันค่ะ Ricoh Theta S ดีไซน์ของ Ricoh Theta S นั้นไม่ได้แตกต่างจากรุ่นก่อนสักเท่าไหร่นะคะ ยังคงเป็นกล้องขนาดยาวที่จับได้พอเหมาะพอดีในฝ่ามือ ส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดก็คือเลนส์แบบ Ultra Wide Angle ที่ปูดออกมาทั้งหน้าและหลัง เพื่อช่วยให้เราสามารถจับภาพ สามร้อยหกสิบ องศาได้ เลนส์ของ Theta S เป็นเลนส์คู่ รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ ถ่ายภาพได้ที่ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลจำนวน สอง ชุด ทำให้ได้ความละเอียดรวมประมาณ สิบสี่ ล้านพิกเซลค่ะ ความพิเศษของรุ่นนี้คือสามารถบันทึกวิดีโอได้แบบ Full เอช ดี ที่ สามสิบ เฟรมต่อวินาที ถ่ายได้ต่อเนื่องครั้งละ ยี่สิบห้า นาที ส่วนหน่วยความจำนั้นก็จะอยู่ที่ แปด กิกะไบต์ค่ะ วิธีการใช้งานต้องเริ่มต้นด้วยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Ricoh Theta S มาติดตั้งเอาไว้ในสมาร์ทโฟนทั้งระบบ iOS หรือว่า Android เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็กดปุ่ม Wi-Fi ที่อยู่ข้างๆเครื่อง จนเห็นไฟสัญลักษณ์ Wi-Fi ติดขึ้นมา ส่วน Password ก็คือตัวเลขที่อยู่ด้านล่างเครื่องนั่นแหละค่ะ เชื่อมต่อเสร็จแล้วก็พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ ปุ่มด้านขวาของเครื่องที่เป็นรูปกล้องถ่ายภาพและกล้องวิดีโอ เป็นปุ่มที่ใช้ในการสลับโหมด ซึ่งก็จะมีไฟสัญญาณติดให้เรามองเห็นว่าในขณะนั้นเป็นโหมดถ่ายภาพนิ่งหรือถ่ายภาพเคลื่อนไหว เราสามารถกดปุ่มกลมๆตรงกลางเป็นชัตเตอร์ เมื่อได้ยินเสียงจึ๊กก็แปลว่าถ่ายไปแล้วเรียบร้อยค่ะ หากใครกังวลว่าไม่มีจอให้มองเห็นองค์ประกอบภาพนะคะ ก็สามารถเปิดแอปพลิเคชันใช้เป็น Viewfinder ไปด้วยได้ แต่ว่าโหมดนี้ใช้ได้กับภาพนิ่งเท่านั้นค่ะในกรณีที่ไม่อยากอยู่ในภาพหรือไม่อยากให้เห็นมือที่ยื่นออกไปถือ Theta S การตั้งไว้เฉยๆ หรือว่ายึดไว้กับ Tripod แล้วค่อยกดชัตเตอร์ผ่านแอปพลิเคชันก็ทำได้เหมือนกันค่ะ และใครที่มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการถ่ายภาพ ก็สามารถเข้าไปปรับแต่งค่าของกล้องได้บนแอปเลย ไม่ว่าจะเป็น Shutter Speed White Balance หรือว่า ไอ เอส โอ ค่ะ ถ่ายจนพอใจแล้วนะคะ คราวนี้ก็กลับไปดูภาพที่ถ่ายมาบนแอปพลิเคชัน การกดลงไปแต่ละภาพจะเป็นการถ่ายโอนไฟล์ภาพเข้าสู่เครื่อง ซึ่งก็ต้องใจเย็นๆนิดนึง รอนิดหน่อยค่ะ ได้ภาพที่พอใจแล้วก็กดแชร์ลงบน Facebook หรือ Twitter ได้เลย เมื่อเทียบกับ Ricoh Theta รุ่นก่อน เรารู้สึกว่า Theta S ใช้งานได้ดีกว่าเดิมมากค่ะ ทั้งเรื่องคุณภาพของภาพที่ได้ และความสามารถในการถ่ายภาพในที่แสงน้อยที่ทำได้ดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องเข้าใจนะคะว่ามันจะไม่ชัดแจ๋วอย่างที่ใจนึกแน่นอน รายละเอียดของภาพที่ได้จะไม่ชัดทุกจุด และในบางสถานการณ์ก็ต้องมีการปรับแต่งค่าของกล้องเข้าช่วยด้วยค่ะ ส่วนภาพวิดีโอนั้นแม้จะไม่แย่แต่ก็ยอมรับว่าน่าผิดหวังนิดนึงค่ะ สรุปข้อดีข้อเสียกันดีกว่า ข้อดีก็คือสามารถถ่ายภาพนิ่งและภาพวิดีโอแบบ สามร้อยหกสิบ องศาได้ ใช้งานง่ายแค่กดจึ๊กเดียว ข้อเสียก็คือคุณภาพทั้งภาพนิ่งและวิดีโอยังไม่ถึงกับดีเยี่ยม ต้องดูไกลๆถึงจะไม่ขัดใจค่ะ จากประสบการณ์ส่วนตัวของเรากระบวนการการแชร์ภาพและ interface ของแอปก็ยังสร้างความสับสนได้เล็กน้อย อีกเรื่องที่ต้องระวังนะคะก็คือดีไซน์ของเลนส์กล้องที่โปนออกมาทำให้ต้องดูแลรักษาให้ดีเป็นพิเศษ ไม่ให้ขูดขีดหรือกระแทกเสียหาย ซึ่งกระเป๋าผ้าที่ริโก้ให้มาด้วยก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ โดยรวมแล้ว RICOH Theta S เหมาะกับคนที่กำลังมองหา gadget ที่ช่วยถ่ายภาพแบบ สามร้อยหกสิบ องศา แบบง่ายๆ ดีไซน์เก๋ๆ พกพาสะดวก ไม่ซีเรียสเรื่องความละเอียดของภาพมากนัก ถ้าเป็นแบบนั้นก็ลองสอย RICOH Theta S มาได้เลยค่ะ สนนราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ